สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dream Music Workshop
ไม่ใช่ที่นี่หมอชิดเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ นึกว่าที่
shop สำหรับคนรักดนตรี
ใช่แล้ว
นี่ครับวันนี้ได้เกียรติจากคุณตั้มอีกแล้วครับ วันนี้จะมาเวิร์กช็อปก็คือในหัวข้อที่ว่าจะ การ ประกอบกลอง Glitter ครับ ซึ่งจริงมันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก แต่ว่าหลายคนอาจจะสงสัย
หรือว่าจะสงขุนนั่นเอง
ครับ สังเกตดีนะครับว่านี่ครับแกะกล่องออกมาก็จะได้ ส่วนประกอบต่างๆที่ประกอบมาจากโรงงานอยู่แล้ว มีการ QC มาเป็นอย่างดี เราเหลือแค่ประกอบแค่ให้ทุกชิ้นส่วนนั้นเข้ากันเป็นกลองเท่านั้นเอง
ก่อนอื่นเราต้อง
ครับ
จะขอใส่น็อตก่อนนะฮะ
ครับ จริงผิดนะเนี่ยครับ นี่มันต้องเอาน็อตใส่ตะขอนะครับ
ไม่ใช่ตะขอใส่น็อตใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย40,000ถ้วนลด20
หยิบรถ15ครับ
นะครับ
ลด15เหรอ
ครับครับ แล้วปัดเศษครับ
นี่ ถ้าเกิดมาซื้อจากทางร้านเราจะมีปักเศษนะครับ แล้วก็มีส่วนลดเป็นพิเศษ
แน่นอนฮะ
ถ้าผู้สนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมได้
ผู้หญิงตีกลองจะสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งเลยฮะ
ครับ
เพราะว่าเผื่อไว้ตีหัวแฟน
ครับถ้าผู้หญิงตีฉิ่งเราจะไม่แนะนำครับ
เฮ้ย โถ
ไม่ใช่แนวครับ